ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1,300 โซนหัวกะทิ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ยิ่งครุ่นคิดคำถามเหล่านั้นให้ลึกซึ้งมากขึ้นเท่าไหร่ความมั่นใจที่เขามีในศาสตร์แห่งดวงตาอย่างรู้ก็ลดลงเท่านั้นมาตอนนี้เขาถึงกับสงสัยแล้วว่าทางเลือกที่เขาเลือกนั้นผิดตั้งแต่ต้น จางเซเวียนกำลังครุ่นคิดว่าเหตุการณ์โลกแตกชนิดไหนที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขากำลังหลับเมื่อได้ยินคำพูดนั้นก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกและปลอบนักปราชญ์คุยว่าคุณหาคำตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่จำเป็นต้องคิดมากขอแค่คุณนึกถึงปัญหาเหล่านั้นเอาไว้ตลอดเวลาที่ฝึกฝนเทคนิคนั้นต่อไปก็แล้วกัน นักปราชญ์คุยยิ่งแน่นหน้าอกเข้าไปอีก ทำไมเขาถึงรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นลูกศิษย์ ระยะเวลาของการทดสอบคือ3วันเพราะฉะนั้นผมก็ควรจะไปได้แล้วจางเซเวียนมองสภาพแวดล้อมโดยรอบและตั้งข้อสังเกตว่าเขายังคงอยู่ในมิติลี้ลับ จากนั้นก็พลันคิดอะไรบางอย่างได้เขามองหน้านักปราชญ์คุยแล้วคะแนนของผมล่ะ ขณะที่ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆพยายามเก็บคะแนนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เขากลับหลับรวดเดียวตลอด3วันนี้เขาจะไม่ผ่านการทดสอบเพราะเหตุนี้หรือเปล่ารอเดี๋ยววันผมจะให้คะแนนคุณเดี๋ยวนี้แหละนักปราชญ์คุยตอบอย่างกระอักกระอ่วน เขามัวแต่วุ่นอยู่กับการพิจารณาคำถามของชายหนุ่มจนลืมเรื่องนี้ไป คงจะเป็นเรื่องตลกที่สุดในโลกหากหัวหน้าปูชนียสถานในอนาคตขาดคุณสมบัติที่จะเป็นนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์ สำหรับผู้เข้ารับการทดสอบที่ได้เป็นหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์ก่อนหน้านี้ทั้ง8คนขณะที่พวกนั้นกำลังตั้งอกตั้งใจศึกษาเคล็ดวิชาดวงตาสวรรค์แห่งก้าวพื้นดินเบื้องล่างเขาก็จะคอยเพิ่มคะแนนให้กับคนเหล่านั้นเพื่อไม่ให้ใครรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ด้วยความบอบช้ำที่เขาได้รับในครั้งนี้ทำให้เขาลืมเรื่องคะแนนไปสนิท นักปราชญ์คุยรีบเคาะนิ้วครู่ต่อมาเขาก็พูดว่าคุณคงจะมีคะแนนมากพอที่จะได้เข้าสู่โซนหัวกะทิแล้วล่ะ ขอบคุณมากจางเซเวียนถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อได้ยิน ถึงตอนนี้เขาพอจะเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่หัวหน้าปูชนียสถานคนก่อนๆไม่ได้มัวนอนหลับตลอด3วันแบบเขาแต่ได้ใช้เวลาศึกษาเคล็ดวิชาดวงตาสวรรค์แห่งก้าวพื้นดินเบื้องล่างจึงไม่มีเวลาที่จะออกไปหาคะแนนเพิ่มเช่นกัน เป็นไปได้ว่าพวกเขาได้เป็นนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์อย่างเป็นทางการก็เพราะนักปราชญ์คุยเพิ่มคะแนนให้ ในเมื่ออีกฝ่ายเป็นถึงผู้คิดค้นการทดสอบประตูขุนเขาการที่เขาจะเพิ่มคะแนนให้ผู้เข้าทดสอบก็คงไม่ใช่เรื่องยากอะไร โชคดีนะและหมั่นศึกษาเล่าเรียนด้วยพยายามทำลายฉนวนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อที่คุณจะได้กลายเป็นหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์คนต่อไปอย่างเป็นทางการ ผมขอฝากความรับผิดชอบในการถ่ายทอดแนวคิดของปรมาจารย์ขงและมรดกตกทอดของท่านอาจารย์ของผมให้กับคนรุ่นหลังไว้ในมือของคุณด้วยแม้เสียงของนักปราชญ์คุยจะเคร่งขรึมแต่แววตาคาดหวังของเขาก็บ่งบอกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า มีบางอย่างในตัวชายหนุ่มคนนี้ที่ไม่เหมือนกับผู้เข้ารับการทดสอบที่ได้เป็นหัวหน้าปูชนีสถานคนอื่นๆบางทีเขาอาจจะเดินคนละเส้นทางกับคนเหล่านั้น ต่อให้ภารกิจจะยากเย็นแค่ไหน เขาก็ยังรู้สึกว่าชายหนุ่มจะต้องแก้ไขข้อบกพร่องของเคล็ดวิชาดวงตาสวรรค์แห่งเก้าพื้นดินเบื้องล่างและปรับปรุงมรดกของท่านอาจารย์ของเขาให้สมบูรณ์แบบจนได้ วางใจเถอะจางเซเวียนตอบ ตำแหน่งหัวหน้าปูชนีสถานมีความหมายต่อตัวเขามากมันจะทำให้เขามีความสำคัญมากพอที่จะขอหลัวลั่วชิงแต่งงานและทำให้เขามีทรัพยากรที่เพียงพอต่อการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นปรมาจารย์ระดับ9ดาวให้ได้ก่อนอายุ30ปีด้วย ไม่ว่าจะอย่างไรเขาก็จะต้องทำมันให้ได้ นักปราชญ์คุยพยักหน้าอย่างพอใจก่อนจะโบกมือ พริบตาต่อมาจางเซเวียนก็รู้สึกว่าร่างกายของเขากระตุกและพื้นที่โดยรอบก็กลายเป็นบางสิ่งที่มีหลากสีสัน ฟึบ เมื่อกระตุกอีกครั้งเขาก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าประตูสูงตระหง่านเขาก้าวออกไปข้างหน้าโดยสัญชาตญาณและก่อนที่จะทันรู้ตัวก็กลับมายืนอยู่ที่ใจกลางจัตุรัสก่อนหน้าอีกครั้งหนึ่ง เรากลับมาแล้วหรือจางเซเวียนกระพริบตาอย่างสับสนเขาสำรวจพื้นที่โดยรอบ ในตอนนั้นเหล่านักเรียนที่ฝ่าฟันการทดสอบมาตลอด3วันต่างก็กลับมากันเกือบหมดแล้วแต่ละคนมีสีหน้าหลากหลายบางคนหน้าตาแช่มชื่นด้วยความดีใจบางคนก็หน้าตาหม่นหมอง ผลการทดสอบจะปรากฏอยู่บนแผ่นหยกทดสอบดังนั้นพวกเขาจึงยังไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณสมบัติเพียงพอจะได้เข้าเรียนในปูชนีสถานนักปราชญ์หรือไม่ได้แต่กะประมาณผลงานของตัวเองซึ่งผู้เข้าทดสอบส่วนใหญ่ก็พอจะรู้ผลงานของตัวเองอย่างคร่าวๆจางเซเวียนมองไปรอบๆเพื่อหากลุ่มที่เดินเข้าประตูการทดสอบขุนเขาไปด้วยกันด้วยความบังเอิญในตอนนั้นประตูด้านหลังเขาก็เปิดออกอีกครั้งจางจิ้วเซี่ยวเดินออกมา เป็นอย่างไรบ้าง ผมเองก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าผมคงผ่านการทดสอบได้โดยไม่มีปัญหาอะไรจางจิ้วเซี่ยวพูดด้วยแววตาที่บ่งบอกความตื่นเต้น อย่างนั้นหรือการทดสอบของคุณคืออะไรล่ะ การที่ยังคงความมั่นใจเอาไว้ได้หลังจากผ่านการทดสอบอันเข้มข้นมาแล้ว การทดสอบของจางจิ้วเซี่ยวจะต้องเป็นอะไร ศิลปะเพลงดาบผมเข้าถึงความเข้าใจขั้นกึ่งแก่นเพลงดาบแล้วทั้งยังเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของสามดาบแห่งหลินชู่ด้วยแม้ตอนนี้จะยังอ่อนได้อยู่บ้างแต่ผมคิดว่าก็คงมีผู้เข้าทดสอบไม่มากนักหรอกที่มีระดับความเชี่ยวชาญเทียบเท่ากับผมจางจิ้วเซี่ยวตอบอย่างมั่นใจ ตลอดการเดินทางจากจักรวรรดิเชียนฉงมายังปูชนีสถานนักปราชญ์จางเซเวียนได้ถ่ายทอดศิลปะเพลงดาบให้กับเขาทำให้ความเข้าใจในเพลงดาบของเขาก้าวกระโดดและฝ่าด่านวรยุทธ์เข้าสู่ขั้นกึ่งแก่นเพลงดาบได้ เมื่อประกอบเข้ากับความเข้าใจในวิชาสามดาบของหลินชู่แม้แต่มาหมิงไห่ซึ่งมีชื่อเสียงด้านความเชี่ยวชาญในศิลปะเพลงดาบก็ยังเทียบชั้นกับเขาไม่ได้ดังนั้นจึงไม่ยากเกินไปสำหรับเขาที่จะโดดเด่นกว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆในด้านศิลปะเพลงดาบ ก็ดีจางเซเวียนพยักหน้า เขาได้ใช้ความพยายามไปมากในการชี้แนะจางจิ้วเซี่ยวเพื่อหวังว่าอีกฝ่ายจะสามารถผ่านการทดสอบและก็ได้เห็นว่าจางจิ้วเซี่ยวฝึกฝนอย่างหนักมาตลอดเป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เห็นว่าความพยายามของเขาสำฤทธิ์ผล คะแนนของผมคงน่าจะเพียงพอให้ผมได้เข้าเรียนในปูชนีสถานนักปราชญ์แต่คงไม่ได้เข้าโซนหัวกะทิหรอกจางจิ้วเซี่ยวพูดต่อ โซนหัวกะทินี่เป็นครั้งที่สองที่จางเซวียอนได้ยินคำนี้เขาอดส่งสายตาสงสัยใส่จางจิ้วเซี่ยวไม่ได้ โซนหัวกะทิคือชั้นเรียนที่นักเรียนผู้ปราดเปรื่องที่สุดจะได้เข้าไปมีเพียง50ที่นั่งเท่านั้นจางจิ้วเซี่ยวอธิบายด้วยแววตาที่บ่งบอกความตื่นเต้น50ที่นั่งเท่านั้นหรือจางเซเวียนประหลาดใจ ด้วยจำนวน50ที่นั่งย่อมหมายความว่าท็อป 10% ของผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการทดสอบมาได้เท่านั้นถึงจะได้เข้าสู่โซนหัวกะทิ ด้วยความเข้มงวดของการคัดเลือกก็บ่งบอกได้ว่าผู้ที่เข้าสู่โซนหัวกะทิได้จะต้องโดดเด่นขนาดไหน ใช่แล้วคนส่วนใหญ่ที่ได้เข้าสู่โซนหัวกะทิจะลงเอยด้วยการได้เป็นผู้นำในองค์กรของพวกเขาถ้าผมได้เข้าโซนหัวกะทิก็คงมีโอกาสที่สถานภาพของผมในตระกูลจางจะสูงกว่าจางเฉียนจางจิ้วเซี่ยวพูดอย่างตื่นเต้น ลำดับของทายาทในตระกูลนักปราชญ์ถูกจัดโดยใช้ความบริสุทธิ์ของสายเลือดไม่ใช่หรือ จางเซเวียนถามด้วยความสงสัย ในภาพรวมก็เป็นอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่เกณฑ์เดียวที่ใช้ประเมินอัจฉริยะบางส่วนที่มาจากครอบครัวสาขาแม้จะมีความบริสุทธิ์ของสายเลือดที่อ่อนด้อยแต่หากประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆก็จะได้รับสถานภาพที่ดีในตระกูลจางเช่นกันจางจิ้วเซี่ยวอธิบาย ไม่มีอะไรที่จะต้องพูดถึงมากนักเกี่ยวกับสถานภาพของปูชนีสถานนักปราชญ์ในทวีปแห่งประมาจารย์นอกจากเหล่านักเรียนในโซนหัวกะทิจะประสบความสำเร็จในอนาคตแล้วลำพังเส้นสายที่พวกเขาสร้างขึ้นก็มากพอที่จะค้ำจุนสถานภาพของพวกเขาในโลกใบนี้ ก็จริงจางเซเวียนพยักหน้า ผู้ที่ได้เข้าสู่โซนหัวกะทินั้นส่วนใหญ่จะเป็นอัจฉริยะจากกลุ่มอำนาจชั้นยอดต่อให้ในอนาคตพวกเขาจะไม่ได้เป็นหัวหน้าองค์กรแต่อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีคุณสมบัติเทียบเท่ากับผู้อาวุโส การอยู่ในระดับเดียวกับคนเหล่านั้นจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ต่อกันและกันและสร้างเครือข่ายอันทรงพลังขึ้น ในทางตรงกันข้ามส่วนทั่วไปนั้นจะอ่อนได้กว่ากันมาก เอาเถอะประมาจารย์จางแล้วคุณคิดว่าคุณได้คะแนนเท่าไหร่ได้นับหรือเปล่าจะเข้าโซนหัวกะทิได้ไหมจางจิ้วเซี่ยวถามด้วยความมาอยากรู้ เขาได้ใช้เวลากับชายหนุ่มคนนี้มาระยะหนึ่งแล้วรู้ดีว่าหากอีกฝ่ายใช้พละกำลังเต็มที่ในการทดสอบก็มีโอกาสสูงที่จะได้เข้าสู่โซนหัวกะทิ แต่ก็นั่นแหละการจะระบุลงไปให้แน่ชัดก็ยังถือเป็นเรื่องยาก อัจฉริยะรุ่นเยาว์ผู้โดดเด่นส่วนใหญ่ของสภาประมาจารย์ก็มารวมกันอยู่ในจัตุรัสแห่งนี้การจะอยู่เหนือพวกเขาย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย อาจารย์เซเวียนยิ้มเจือนขณะส่ายหน้าตอบตามตรงนะผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แม้นักปราชญ์คุยจะพูดว่าได้มอบคะแนนให้เขามากพอที่จะเข้าสู่โซนหัวกะทิแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ คุณไม่แน่ใจหรือจางจิ้วเซี่ยวเข้าใจว่าจางเซเวียนไม่อยากเปิดเผยคะแนนของตัวเองจึงไม่ถามต่อเขาหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าเอาเถอะตอนนี้คะแนนของพวกเรากำลังถูกคำนวณอยู่คงจะออกเร็วๆนี้แหละ หากไม่มีอะไรผิดพลาดพวกเขาคงจะได้รู้ว่าจะได้เข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์หรือไม่ภายในวันนี้ จางเซเวียนพยักหน้า ทั้งคู่พบหม่าหมิงไห่กับคนอื่นๆและเดินตรงเข้าไปหา ดูจากท่าทีสุขุมของหม่าหมิงไห่กับสีหน้าของพี่ซุนดูเหมือนพวกเขาจะทำการทดสอบได้ไม่เลวนักส่วนคนอื่นๆมีสีหน้าที่ออกจะย่ำแย่ทั้งเครียดและวิตกกังวลบ่งบอกว่าพวกเขามีความมั่นใจไม่มาก ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะรู้สึกแบบนี้คนพวกนั้นอาจเป็นหัวกะทิในตระกูลหรือในจักรวรรดิของตัวเอง แต่เมื่อมาเจอกับผู้เชี่ยวชาญมากมายจากหลากหลายอาชีพหลากหลายตระกูลนักปราชญ์และจากนานาจักรวรรดิความโดดเด่นในฐานะอัจฉริยะก็ย่อมหมองลงเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ อยากรู้จังว่าจะมีสักกี่คนที่ได้เข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์จางเซเวียนสงสัยขณะที่มองใบหน้าเป็นกังวลของคนเหล่านั้น การแข่งขันเพื่อขึ้นสู่ความเป็นที่สุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายหากจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับเหล่าทหารมานับพันที่พุ่งผ่านป่าแคบๆเพื่อจะไปยังอีกด้านหนึ่ง แน่นอนว่าจะต้องมีบางคนที่ตกจากหน้าผาคือต้องออกจากการแข่งขัน อย่างตัวเขาเป็นตัวอย่างหากไม่ใช่เพราะความโดดเด่นของตัวเขาเองก็คงไม่ได้ก้าวขึ้นถึงจุดที่เป็นอยู่นี้ทั้งที่มาจากอาณาจักรไร้ขั้นอย่างอาณาจักรเทียนเซเวียน ไม่ช้าผู้เข้ารับการทดสอบทั้งหมดก็ออกมาจากประตูและกระดานที่แสดงผลคะแนนของผู้เข้ารับการทดสอบ500อันดับแรกก็เปลี่ยนแปลงเป็นครั้งสุดท้าย เหล่าผู้นำทางที่ต่างก็กระแวนกระวายพากันยืนออยู่หน้าแผ่นหยกสีเขียววมเทาต่างคนต่างจับจ้องที่แผ่นหยกนั้น วิง มีแสงเรืองรองออกมาชื่อลำดับและคะแนนบนแผ่นหยกทดสอบเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งสุดท้ายในที่สุดก็มีข้อมูล500บรรทัดอยู่บนแผ่นหยกไม่ขาดไม่เกิน เมื่อเห็นผลคะแนนเสียงอื้ออึงเซ็งแซก็ดังขึ้น คราวนี้ทำลายสถิติมากทีเดียว ผมจะไม่พูดว่าพวกเขาทำลายสถิติแต่เป็นผลคะแนนที่ดีที่สุดที่เราเคยเห็นในการทดสอบตลอด30ปีที่ผ่านมา อันดับหนึ่งฟงสืออี้ที่ได้คะแนน 70,000 คะแนนแม้แต่องค์หญิงน้อยของตระกูลหลัวก็ยังทำคะแนนไม่ได้มากขนาดนี้ เป็นเพราะองค์หญิงน้อยไม่ได้ใช้พละกำลังเต็มพิกัดถ้าเธอทุ่มเทเต็มที่หลักก็อย่าว่าแต่ 70,000 คะแนนเลยต่อให้ 700,000 คะแนนก็ไม่มีปัญหา ในฐานะผู้ครอบครองเคล็ดวิชาผู้เก็บงำมิติเธอสามารถควบคุมพื้นที่ได้แทบทั้งหมดยังน่าสงสัยอยู่ว่ามิติลี้ลับของการทดสอบประตูขุนเขานั้นจะต้านทานความแข็งแกร่งของเธอได้หรือไม่หากเธอทุ่มสุดตัว คนเดียวที่รับมือกับองค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวได้ก็คือทายาทน้อยแห่งตระกูลจาง เหล่าประมาจารย์ที่อยู่โดยรอบพากันออกความเห็น ในฐานะผู้นำทางพวกเขาเคยนำผู้เข้าแข่งขันมากมายเข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์และแน่นอนว่าผลคะแนนที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นคะแนนที่สูงสุดในหลายทศวรรษที่ผ่านมา อันดับหนึ่งฟงสืออี้ได้ 70,000 คะแนน ถือเป็นความสำเร็จที่น่าสะพรึงทีเดียว จางอยู่ก็ไม่เลวได้ 69,000 คะแนนห่างจากอันดับหนึ่งเพียง 1,000 คะแนนเท่านั้น ผมไม่คิดว่าหยวนไห่ชิงจะทำคะแนนขึ้นมาได้ในวินาทีสุดท้ายขึ้นมาเป็นที่3ไปชิงชวนก็ไม่เลวเขาทำคะแนนได้เป็นอันดับที่4เหล่าผู้นำทางต่างออกความเห็นเกี่ยวกับคะแนนอันดับต้นๆขณะที่จับจ้องชื่อบนกระดานคะแนนที่อยู่ตรงหน้ารายชื่อเหล่านั้นคือเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่ได้เข้าสู่โซนหัวกะทิอัจฉริยะที่ปราดเปรื่องที่สุดในทวีปแห่งประมาจารย์บางทีอีกหลายร้อยปีนับจากนี้ชื่อของพวกเขาอาจยังติดปากผู้คนอยู่และเป็นที่รู้จักทั่วทุกตรอกซอกซอย ปิงหลิงชิงและเชิงเล่เหยาจากศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งก็ได้เข้าสู่โซนหัวกะทิเช่นกันอันดับของปิงหลิงชิงนั้นอยู่ระหว่าง 10-20 ตลอดการทดสอบถือว่าไม่เลวส่วนเฉิงเล่เหยาอันดับของเธออยู่ที่ 70-80 ในช่วงการทดสอบ 2 วันแรกแต่วันสุดท้ายก็พุ่งพรวดขึ้นมาเป็น1ใน 50 คนแรก เธอคงได้ผ่านการทดสอบที่ยากเย็นบางอย่างคะแนนถึงพุ่งขึ้นสูงขนาดนั้นต้องบอกว่าเธอโชคดี จริงด้วยน่าเสียดายมากสำหรับจางเฉียนเขาอยู่ใน 50 อันดับแรกมาตลอดการทดสอบแต่อันดับของเขาตกฮวบในการทดสอบโค้งสุดท้ายทำให้ต้องหลุดออกจากโซนหัวกะทิ พวกเขาได้ตรวจสอบตารางคะแนนตลอด 3 วันที่ผ่านมาจึงพอรู้คร่าวๆว่าผู้เข้าแข่งขันคนไหนทำคะแนนได้เป็นอย่างไรตลอดช่วงเวลาของการทดสอบ ทันใดนั้นใครคนหนึ่งท่ามกลางฝูงชนก็ร้องออกมาเดี๋ยวก่อนทุกคนดูอันดับที่ 50 จางเซเวียนเขามาจากไหนตลอดการทดสอบที่ผ่านมาผมไม่เห็นชื่อของเขาเลย ทุกคนรีบหันไปดูและก็ตามนั้นรายชื่ออันดับที่ 50 บนกระดานคือชื่อที่ไม่คุ้นตาจางเซเวียน ชื่อนี้ไม่เคยเข้ามาใน 500 อันดับแรกตลอดการทดสอบแล้วอยู่ดีๆกระโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 50 ได้อย่างไร คะแนนของเขาคือ 12,700 ครั้งสุดท้ายที่ผมตรวจสอบคะแนนของอันดับที่ 500 นั่นคือ 2,400 คะแนนเท่านั้นผู้โดยอีกอย่างก็คือภายในเวลาก่อนจะถึงโค้งสุดท้ายคะแนนของเขาก็เพิ่มขึ้นถึงมากกว่า 10,000 คะแนนเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไร 10,000 คะแนนภายใน 2 นาทีแม้แต่ฟงสืออี้ก็ยังทำไม่ได้ เขาโกงหรือเปล่า ไม่ช้าน้ำเสียงที่แสดงถึงความสงสัยก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งห้องนั้น แผ่นหยกทดสอบจะปรับปรุงข้อมูลใหม่ทุก2 นาทีและไม่เคยมีชื่อของจางเซเวียนปรากฏมาก่อนข้อเท็จจริงที่ว่าจางเซเวียนไม่เคยมีชื่อปรากฏอยู่ใน500คนแรกนั้นหมายความว่าเขาไม่เคยได้คะแนนสูงกว่าอันดับที่500คือ 2,400 คะแนน แต่แล้วคะแนนของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นเป็น 12,700 คะแนนภายในชั่วพริบตามันออกจะเหลือเชื่อเกินไป ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 10,000 คนใช้เวลาทั้งหมด 3 วันแต่ส่วนใหญ่ก็ยังทำได้ไม่ถึง 10,000 คะแนนส่วนหมอนี่ทำคะแนนได้มากขนาดนั้นภายในเวลา 2 นาทียังถือเป็นความสามารถของมนุษย์อยู่หรือเปล่า ท่ามกลางความขัดแย้งและความสงสัยของฝูงชนเจ้าชิงโม่ถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเห็นชื่อของจางเซเวียน เจ้าหนุ่มคนนั้นชอบทำตัวให้เขาเป็นห่วงทำให้เขานั่งไม่ติดตลอด3 วันที่ผ่านมา หัวจิตหัวใจของเขาแทบไม่ได้พักผ่อนเมื่อพบว่าไม่ปรากฏชื่อของหมอนั่นในวันแรกเขาคิดว่าชายหนุ่มคงยังไม่มีโอกาสแต่ใครจะไปคิดว่าอยู่ดีๆจะได้กว่าหมื่นคะแนนในวินาทีสุดท้ายและผ่านการทดสอบแถมยังได้ที่นั่งสุดท้ายของโซนหัวกะทิด้วยช่างเชือดเฉือนจิตใจกันเหลือเกิน สำหรับเขาการที่ผู้เข้าแข่งขันซึ่งตนเองพามาได้เข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์และเข้าถึงโซนหัวกะทินั้นถือเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง จางจิ้วเซี่ยวหมาหมิงไห่ซุนกันรวมแล้วก็มีผู้เข้าแข่งขัน7คนที่เราพามาซึ่งประสบความสำเร็จในการทดสอบถือว่าไม่เลวเจ้าชิงโม่พยักหน้า แม้ผลการทดสอบจะต่ำกว่าความคาดหมายมีเพียง7คนจาก33คนที่ผ่านการทดสอบไปได้แต่เมื่อพิจารณาถึงว่าหนึ่งในนั้นเข้าถึงโซนหัวกะทิด้วยก็ยังถือว่าไม่เลวด้วยผลงานนี้เขาคงจะมีคุณสมบัติได้เลื่อนขั้นไปยังสถานที่ที่มีผู้เข้าแข่งขันที่แข็งแกร่งกว่านี้ในการคัดเลือกนักเรียนเข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์ในปีหน้า เช่นเดียวกับปฏิกิริยาของเหล่าผู้นำทางผู้อาวุโสหลิวขมวดคิ้วผลการทดสอบมีบางอย่างแปลกๆเขาเป็นผู้อาวุโสของปูชนีสถานนักปราชญ์มานานแล้วได้พบอัจฉริยะมานับไม่ถ้วนแต่ยังไม่เคยเห็นใครทำคะแนนได้ถึง 10,000 คะแนนภายในเวลา2 นาที ผู้อาวุโสหลิวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปพูดกับผู้อาวุโสที่อยู่ข้างๆและสั่งการผู้อาวุโสหานซูไปตรวจสอบสถานการณ์ที ขอรับผู้อาวุโสหานซูพยักหน้า เขารีบออกไปจากห้องไม่ช้าก็กลับมาพร้อมกับสีหน้าที่อธิบายได้ยาก เห็นสีหน้าแปลกประหลาดของผู้อาวุโสหานซูผู้อาวุโสหลิวถามเกิดอะไรขึ้น ผมตรวจสอบข้อมูลแล้วตามที่เห็นจนถึงการปรับปรุงข้อมูลครั้งสุดท้ายจางเซเวียนไม่ได้เลยสักคะแนนพูดง่ายๆก็คือเขาทำคะแนนได้ 12,700 คะแนนในวินาทีสุดท้ายผู้อาวุโสหานซูตอบพร้อมกับขมวดคิ้ว แผ่นหยกทดสอบไม่เพียงแต่บอกชื่อและคะแนนของผู้เข้าแข่งขัน 500 อันดับแรกแต่ยังเก็บการขึ้นลงของคะแนนของแต่ละคนเอาไว้ด้วยไม่อย่างนั้นก็จะระบุได้ไม่ชัดเจนว่าใครผ่านการทดสอบและใครที่ไม่ผ่าน ก่อนหน้านี้เขาเช็คข้อมูลที่ผ่านมาของจางเซเวียนแล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าจนถึง2นาทีสุดท้ายผู้เข้าแข่งขันคนนั้นไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวแต่เมื่อการทดสอบถึงจุดสิ้นสุดเขาก็กระโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่50ชัดเจนว่ามีบางอย่างที่แปลกประหลาดมากสำหรับสถานการณ์แบบนี้ เขาได้ 12,700 คะแนนในวินาทีสุดท้ายมีการทดสอบไหนในการทดสอบประตูขุนเขาที่ทำให้ได้คะแนนมากขนาดนั้นในครั้งเดียวหรือเปล่าผู้อาวุโสหลิวถามอย่างเอาจริงเอาจัง ก็อย่างที่คุณรู้การทดสอบประตูขุนเขาถูกคิดค้นขึ้นโดยนักปราชญ์คุยและแม้แต่ผู้อาวุโสอย่างพวกเราก็ไม่มีอำนาจที่จะไปตรวจสอบว่ามีการทดสอบชนิดไหนอยู่ในนั้นบ้างเปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งของการทดสอบก็ไม่ได้แต่จากสถิติตลอด100ปีที่ผ่านมาคะแนนสูงสุดที่จะได้รวดเดียวก็คือการทำความเข้าใจค่ายกลลวงตาสังหารเกรด8ขั้นกลางคือ 5,000 คะแนน มาถึงตอนนี้ผู้อาวุโสหานซูลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อสถิตินี้เป็นของจางเฉินจากตระกูลจางซึ่งก็ทำให้ตื่นเต้นกันมาก ผมรู้เรื่องนั้นเหมือนกันแค่ 5,000 คะแนนนั่นก็แทบไม่น่าเชื่อแล้วแต่จางเซเวียนคนนี้ทำได้ถึง 12,700 คะแนนในรวดเดียวเขาผ่านการทดสอบแบบไหนกันผู้อาวุโสหลิวยังไม่อยากเชื่อ มีการทดสอบในการทดสอบประตูขุนเขาที่ผู้เข้ารับการทดสอบสามารถได้คะแนนมากๆในรวดเดียวแต่การทดสอบเหล่านั้นก็ผ่านไปได้ยาก ยิ่งไปกว่านั้น 5,000 คะแนนก็ถือเป็นคะแนนที่น่าทึ่งแล้วในการทดสอบเพียงหนึ่งครั้งสำหรับผู้เข้าทดสอบที่ได้ 12,700 คะแนนในครั้งเดียวนั้นพูดตามตรงเขายังไม่อาจทำใจให้เชื่อได้ ผู้อาวุโสหลิวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนสั่งการสำหรับตอนนี้ประกาศผลก่อนเธอจากนั้นจัดการท้าทายของผู้พ่ายแพ้ขึ้นเพื่อทดสอบว่าจางเซเวียนมีความสามารถในการได้คะแนนทีละมากๆแบบนั้นจริงหรือไม่ ก็ดีผู้อาวุโสหานซูพยักหน้า หลังจาก3วันของการทดสอบผู้เข้าแข่งขันก็ล้วนเหนื่อยอ่อนดังนั้นปูชนียสถานนักปราชญ์จึงประกาศผลอย่างรวดเร็วเพื่อที่พวกเขาจะได้พักผ่อนโดยเร็วที่สุดแต่ทั้งนี้ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่ ยกตัวอย่างมีบางครั้งที่คะแนนของผู้เข้าแข่งขันหลายคนปรากฏขึ้นอย่างไม่ปกติในสถานการณ์แบบนั้นปูชนียสถานนักปราชญ์จะจัดการแข่งขันขึ้นโดยอนุญาตให้ผู้ที่ไม่ผ่านการทดสอบเข้าท้าทายผู้ที่ผ่านการทดสอบและให้ผู้ที่ได้คะแนนอยู่ในโซนทั่วไปเข้าท้าทายผู้ที่อยู่ในโซนหัวกะทิ อันดับแรกสิ่งนี้จะเป็นการแสดงความแข็งแกร่งของนักเรียนให้เหล่าครูบาอาจารย์ได้เห็นเพื่อที่จะเลือกให้คำชี้แนะได้เหมาะสมอันดับที่2คือเพื่อยืนยันให้แน่ใจว่าผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการทดสอบนั้นผ่านมาได้อย่างชอบธรรมและโปร่งใสไม่มีการคดโกงหรืออะไรทำนองนั้น หากเหล่าผู้เข้าแข่งขันได้รู้ว่าจางเซเวียนเข้าสู่อันดับที่ 50 ภายใน 2 นาทีสุดท้ายคงจะมีหลายคนที่ตั้งคำถามถึงความยุติธรรมของการทดสอบดังนั้นการท้าทายครั้งนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อยืนยันให้เห็นว่าเขาได้ตำแหน่งของตัวเองมาโดยใช้ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไปกันเถอะหลังจากพูดจบผู้อาวุโสหลิวก็เรียกคนอื่นๆให้ตามไป คนอื่นๆตามเขาออกไปไม่ช้าก็มาถึงจัตุรัส ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนออกจากประตูขุนเขามาหมดแล้วและกำลังจ้องมองท้องฟ้าด้วยสีหน้าที่บ่งบอกถึงความคาดหวังและความตึงเครียด ขอแสดงความยินดีที่ผ่านการทดสอบตลอด 3 วันที่ผ่านมาพวกคุณล้วนแต่เหน็ดเหนื่อยตอนนี้ผมขอประกาศผลการทดสอบอันดับแรกขอประกาศชื่อผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับเลือกเข้าสู่โซนหัวกะทิขณะที่เสียงก้องกังวานของผู้อาวุโสหลิวดังไปทั่วจัตุรัสเขาก็คว้าพื้นที่ตรงหน้าไว้และท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวระยิบระยับเกิดแสงสว่างวาบมีรายชื่อปรากฏตามกันมาเรื่อยๆฟงสืออี้จางอยู่หยวนไห่ชิงไปชิงชวน เมื่อแต่ละชื่อปรากฏก็จะมีเสียงเชียร์ดังสนั่นจากฝูงชน ผมได้ยินชื่อฟงสืออี้มานานแล้วเขาเป็นศิษย์สายตรงของหนึ่งในผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ เขาเป็นศิษย์สายตรงของปรมาจารย์ระดับ9ดาวหรือไม่น่าแปลกใจที่เก่งกาจขนาดนั้นได้รับคำชี้แนะที่แม่นยำตั้งแต่อายุยังน้อยเขาคงจะเก่งกาจในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งหรือพลังปราณสมควรแล้วกับอันดับที่1ผมคิดว่าจางอยู่น่าจะมีโอกาสได้อันดับหนึ่งในการทดสอบครั้งนี้ ตระกูลจางนั้นยิ่งใหญ่มากและมีอัจฉริยะมากมายถึงจางอยู่จะมีความปราดเปรื่องที่โดดเด่นแต่ก็ยังห่างจากอันดับหนึ่งเป็นธรรมดาที่ทรัพยากรที่เขาเข้าถึงจะมีจำกัด รายชื่อส่วนใหญ่ที่ปรากฏนั้นเป็นที่คุ้นตาของฝูงชนที่นี่สำหรับพวกเขาคนเหล่านี้เปรียบเสมือนดวงดาวบนท้องฟ้าที่เอื้อมไม่ถึง เฉิงเล่อเหยาเธอได้เข้าสู่โซนหัวกะทิเช่นกันหรือจางเซเวียนตั้งข้อสังเกต เมื่อพิจารณาจากการที่เฉิงเล่อเหยาเข้าสู่โซนหัวกะทิได้ทั้งที่เป็นแค่นักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นสูงสุดก็ดูเหมือนเธอจะมีความปราดเปรื่องที่โดดเด่นไม่เบา ยิ่งรายชื่อปรากฏมากขึ้นเท่าไหร่จางเซเวียนก็ยิ่งสงสัยมีผู้เข้าแข่งขันมากมายที่ใช้แซ่จางพวกเขามาจากตระกูลจางทั้งหมดเลยหรือเปล่า ไม่ช้า40รายชื่อก็ปรากฏซึ่ง10ชื่อในนั้นใช้แซ่จางทุกคนมาจากตระกูลจางหรือ การที่ตระกูลจางคว้าไปได้ถึง10จาก50ที่นั่งของโซนหัวกะทิพวกเขาจะทรงพลังไปหน่อยไหม ขณะที่จางเซเวียนกำลังจะหันไปถามจางจิ้วเซี่ยวแสงสว่างบนท้องฟ้าก็กระพริบเป็นครั้งสุดท้ายและชื่อหนึ่งก็ปรากฏขึ้นปิดท้ายรายชื่อทั้งหมด จางเซเวียนเขามาจากตระกูลจางด้วยหรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่นะผมเห็นรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันของตระกูลจางปีนี้แล้วไม่มีชื่อนี้เลย ดูเหมือนเขาจะเป็นปรมาจารย์คนหนึ่งจากจักรวรรดิชิงหยวนทันทีที่มาถึงจัตุรัสก็หาเรื่องเฉิงเล่อเหยาจากศาลาว่าการที่รับทานน้ำแข็งและซ้อมจางเฉียนจากตระกูลจางด้วย เขากล้าซ้อมจางเฉียนช่างกล้าหาญเสียจริง ใช่นะสิคนที่มีความแข็งแกร่งพอจะเข้าสู่โซนหัวกะทิน่าจะขาดความมั่นใจในตัวเองได้อย่างไร เมื่อชื่อของจางเซเวียนปรากฏเสียงเซ็งแซก็ดังขึ้น ทุกคนดูเหมือนจะรู้จักรายชื่อ 49 คนแรกเพราะล้วนแต่มาจากตระกูลที่โดดเด่นหรือมีชื่อเสียงซึ่งชื่อเสียงของพวกเขาก็โด่งดังไปไกลมีแต่อันดับที่ 50 เท่านั้นคือจางเซเวียนที่ไม่คุ้นตา ด้วยวิธีการอันแปลกประหลาดชื่อของเขาก็ลงเอยด้วยการมาอยู่ในรายชื่อ 50 คนแรก นักรบจิตวิญญาณต้นกำเนิดขั้นสูงสุดแถมยังเป็นเพียงคนธรรมดาสามัญจากจักรวรรดิชิงหยวนอันห่างไกลแต่เข้าสู่ 50 อันดับแรกได้ ช่างเหลือเชื่อเสียจริงๆ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง